ไปติดตามเหตุการณ์ไฟไหม้ที่อยุธยานะคะเป็นลักษณะของโกดังเก็บที่นอนยางพาราคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะสร้างความเสียหายมหาศาลเลยขณะที่เจ้าของโกดังเนี่ยแทบจะพูดไม่ออกนะเพราะว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะดูสภาพคุณผู้ชมโอ้โห ไฟเนี่ยลุกท่วมควันดำขโมงลอยไปบนท้องฟ้านะคะเจ้าหน้าที่ก็ระดมกันดับเพลิงละค่ะเพราะว่ามันเป็นโกดังเก็บวัตถุดิบผลิตที่นอนยางพาราวอดไปสองโกดังตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการควบคุมเพลิงจุดเกิดเหตุเป็นโกดังตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลโคกช้างอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำดับเพลิงหลายพื้นที่ ยี่สิบ คันนะคะเข้าไปดับเพลิงเพลิงเนี่ยโหมอย่างรุนแรงกลุ่มควันสีดำแสงเพลิงเนี่ยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นจำนวนมากรถดับเพลิงก็พยายามฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงนะคะไม่ให้ลุกลามไปยังโกดังอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้กันป้องกันละค่ะโดยคุณนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่จุดเกิดเหตุด้วยตัวเองเลยนะคะ คุณชัยวัฒน์ซิมสุวรรณซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางไทรก็เปิดเผยบอกว่าบริเวณจุดไฟไหม้เป็นโกดังเก็บวัตถุดิบประเภทเม็ดโฟมแล้วก็อุปกรณ์ในการทำที่นอนทั้งหมดนะคะภายในไม่ได้มีเครื่องจักรตอนเกิดเหตุเบื้องต้นยังไม่ทราบว่ามีใครอยู่ในจุดเกิดเหตุหรือไม่แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าสำลักควันจากการตรวจสอบจากเจ้าของโรงงานยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะเจ้าของโรงงานเจ้าของโกดังยังทำใจไม่ได้คุณผู้ชมเนื่องจากโกดังแห่งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะ
โรงงานผลิตไอ้เก็บวัตถุ ที่นอนยางพารา นะครับ ก็คือลักษณะก็เก็บวัตถุดิบอย่างเดียว ไม่มีไม่มี อ่าเหมือนกับว่าผลิต
สำเร็จรูปอะไรเงี้ยนะอ๋อเป็นที่เก็บวัตถุดิบทั้งหมด
อ่าไม่ได้มีครับ ใช่ที่เก็บวัตถุดิบ
เฮ้ยก็โรงงานไม่กี่โรงอะพี่ที่ไหม้ตอนนี้
เบื้องต้นตอนเนี้ยอ่าสองโกดังครับ แล้วก็เขาก็รู้สึกกับเสียใจนะกับกับเหตุนี้
ให้ข้อมูลไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นเหตุครั้งที่สองที่เขา
อ๋อ
เจอ
ก็คือ ก็คือเคยเกิดเหตุ
เคยเกิดเหตุมารอบหนึ่งแล้ว
ครั้งแรกไหม้ที่ไหนพี่
ไม่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ที่เดิมครับเกิดเหตุ
นอกจากนี้นะคะคุณสมทรงพันเจริญวรกุลนายกอบจพระนครศรีอยุธยาก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุมาให้กำลังใจคุณบุญเลิศจันเคลือเกิดอายุ หกสิบสาม ปีเป็นเจ้าของโกดังแล้วก็ให้กำลังใจภรรยาด้วยนะคะตอนนี้ยังอยู่ในอาการเสียใจทำใจไม่ได้กับการถูกไฟไหม้ในครั้งนี้คุณบุญเลิศบอกว่าโกดังดังกล่าวเป็นที่เก็บวัตถุดิบผลิตที่นอนยางพาราจุดเกิดเหตุเป็นโกดังขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบห้า เมตรจุดเพลิงไหม้อยู่บริเวณเป็นโกดังเก่าอยู่ด้านหลังนะคะแล้วมีคนงานเนี่ยเข้าไปต่อเติมทำงานอยู่ภายในแต่ก็ไม่ทราบว่าในตอนเกิดเหตุเนี่ยคนงานทำการเชื่อมเหล็กอยู่หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ทราบข้อมูลนะคะว่าสรุปแล้วต้นเพลิงหรือว่าสาเหตุในการที่ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามขนาดนี้มาจากอะไรกันแน่แต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบโกดังเสียหายไปแล้วสองโกดังนะคะวัตถุดิบที่อยู่ภายในอาคารเสียหายทั้งหมดมูลค่าความเสียหายประมาณสี่สิบล้านบาทค่ะ
ชายเกาะ
อ๋อตอนเกิดเหตุอ่ะมีมีมีคนงานหรือมีอะไรไหม
ไม่มีคนงานมีแต่คนงานก่อสร้าง
อ๋อเราอ๋อเรามาต่อเติมใช่ไหม
ต่อเติม เพิ่งเพิ่งทำเสร็จหลังหลังโน้นอ่ะหลังเก่าเนี่ยที่กำลังไหม้อยู่นี่เป็นหลังเก่าหลังใหม่นี่เสร็จเสร็จแล้วก็
อืม อ๋อ
มันมันมีการต่อเติมกันอยู่
อ๋อมีการต่อเติมมีการเชื่อมอะไร
อ่าผมไม่แน่ใจว่าเชื่อมอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนี้เราเสียหายไปทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ถ้าถ้าคิดเป็นนั่นก็คือทั้งหมดมันสามสิบถ้าเก็บไว้อยู่ประมาณสามสิบกว่าตู้อ่ะ
ประมาณความตอนตอนนี้มูลค่าความเสียหาย
ตู้คอนเทนเนอร์ น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบล้าน
นี่แหละค่ะนี่เป็นซุ้มเสียงของเจ้าของโกดังนะซึ่งก็ยังทำใจไม่ได้แต่ก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าความเสียหายประมาณสี่สิบล้านบาทนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่คุมเพลิงไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างไปได้แล้วค่ะแต่ว่ายังคงมีเพลิงไหม้อยู่ภายในโกดังโดยตัวอาคารบางส่วนที่ถูกเพลิงไหม้เป็นเวลานานทรุดตัวลงมานะคะเจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮเข้าไปดำเนินการแล้วก็ทำให้กองไฟที่ดับเนี่ยต้องมีการรื้อนะคะให้มันมีการกระจายตัวไม่ได้ไปสุมอยู่ตรงนั้นป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยมันประทุซ้ำขึ้นมาอีกแล้วก็ระดมฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงที่ยังลุกไหม้อยู่ให้ดับสำหรับบริษัทสยามเอสเทอร์นะคะเป็นโรงงานผลิตที่นอนจากยางพาราโฟมแล้วก็โฟงน้ำค่ะตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลโคกช้างอำเภอบางไทรเคยเกิดไฟไหม้มาแล้วรอบหนึ่งเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะมูลค่าความเสียหายในตอนนั้นสิบล้านบาทด้วยกันค่ะ